สวัสดีค่ะวันนี้น้องมาเต็มกับพี่ซาร่าก็จะมาเล่นเกมโยนขวดน้ำกันนะคะใครชนะได้กินมะม่วงเลยค่ะ เริ่มจากดูก่อนแล้วกันนะคะ ต่อไปตามพี่ซาร่าค่ะ
หืม พี่ว่ามันน้ำเยอะไปปะ
ได้เมื่อกี้โยนแล้วมันตั้งได้
พี่ว่าน้ำมันเยอะไปอะอุ้ยได้แล้ว เอาต้องให้พี่ตลอดป่ะเพราะเต็มได้กินแล้ว
ไม่
อืม
ก็กินเสร็จแล้วไง
ไม่ พอแล้วมั้ง
ก็พี่บอกเล่นยาวๆเลย
เอาจนเต็มได้แล้วไง ก็จบ
โอเค เอาใหม่ไหม เอาใหม่